สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ ยูนิเทคพลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันพุธที่ 24 สิงหาคม 2565 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
วันนี้นะครับก็หัวข้อของเราต้องบอกทุกคนว่าก็ขอเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่ง
มันเป็นดีลใหญ่
ช่วงหลังๆนี่จะเห็นว่าไปพัวพันกับแมนยูบ่อย เพราะว่ามีการขยับขยายในตลาดซื้อขาย แล้วก็เรียกได้ว่าได้หนึ่งในมิดฟิลด์ world class
ใช่ครับ
ครับผม
ใช้คำนี้ได้เลย
ได้
World Class ครับ
อย่างกาเซมิโร่มาร่วมทีมนะครับ ทีเนี้ยสกายสปอร์ตที่เป็นสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยเขาก็ออกมาทำบทวิเคราะห์ว่า แล้วเป็นแบบเนี้ยการเอากาเซมิโร่มาเนี่ยคือเป็นตัวแทนของแฟรงกี้เดยองหรือเปล่า
อ่าฮะ
ในเมื่อดิวของเดยองกับบาร์ซ่าเนี่ยมันดูจะไม่มีความคืบหน้า
ครับ
นะครับเขาก็จะมาเจาะเรื่องของบทบาทเรื่องของวิธีการเล่นสไตล์ จริงๆ เราก็น่าจะรู้จักกาเซมิโร่กันอยู่แล้วแต่เรามาดูเบื้องหลังกันมากกว่านี้หน่อย
อืม
จะได้รู้จักมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับผม
แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนครับ เริ่มจากน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ
ขวดนี้นะครับ
ขอคำว่าคาเซมิโร
คาเซ่มิโร่นี่ต้อนรับซะหน่อยนะครับ
สุดยอดครับผม แล้วก็ฝาก K-Bank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนเครื่องสำรองไฟแบรนด์
ใช่ครับ
Unitech รุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพจากUnitech นะครับเพื่อความมันแบบไม่สะดุด ระบบสำรองไฟคุณภาพสูง เทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ Pure Sine Wave เพื่อการปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากได้แบบเต็มประสิทธิภาพ เครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech ครับ จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro หาซื้อได้แล้วที่ Banana หรือว่าออนไลน์ครับ JIB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมก่อนอื่นเราไปเกริ่นนำข่าวปิดดีลคาเซมิโร่กันก่อนเลยดีกว่าซึ่ง official ไปแล้ว
อืม
ชูเสื้อกลางโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้วด้วยในเกมศึกแดงเดือดที่ชนะลิเวอร์พูล 2-1 นะครับแมนยูไนเต็ดเนี่ยก่อนหน้านี้คือปล่อยให้แบบดีลของเฟรงกี้เดยองเนี่ยก็คาราคาซังมานาน
ครับ
นะครับตกลงค่าตัวกับบาร์ซ่าได้แต่ว่ากล่อมใจนักเตะไม่ได้ท้ายที่สุดครับแมนยูต้องไปเอาคาเซมิโร่แทนแต่ว่าใช้คำว่าเป็นเป้าหมายคนใหม่เป็นดีลใหม่ที่แทนเดยองในแบบที่ผมว่าดีกรีแบบนี้แฟนแมนยูไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยนะเพราะคาเซมิโร่นี่ก็
อือฮึ
world class นะครับเอาตัวประเภทที่ มาแล้วใช้งานได้ทันที ไปลงล็อกกับคนนี้ครับ ค่าตัวเนี่ยสื่อดังๆหลายสำนักบอกว่าเงินต้น 60 ล้านปอนด์ add-on อีก 10 ล้านปอนด์นะครับรวมเป็น
อืม
70 ล้านปอนด์ ส่วนดีลของเฟรงกี้เดยองเนี่ยนะครับจริงๆก็อยากได้แต่ว่าพวก tier หนึ่งอย่างเช่นเดวิดออนสตีนเขาก็บอกว่าพอได้คาเซมิโร่มาแล้วเนี่ยดีลของเดยองมันน่าจะต้องพับไป
ครับ
อืม
นะครับวันนี้เราจะมาเจาะกันครับว่าแมนยูไนเต็ดคิดถูกหรือเปล่าที่ทุ่มเงินซื้อคาเซมิโร่ในวัย 30 ปีมาร่วมทีม แล้วก็ให้ค่าเหนื่อยเป็นระดับ top ของทีมเลย เรียกว่าเป็นรองแค่คริสเตียโนโรนัลโดเท่านั้น
ครับผม
ครับ ก็หลายคนจะไปโฟกัสที่ตัวเลขของค่าตัว
อืม
60 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 10 ล้านปอนด์เนี่ยก็รวมเป็น 70 นะครับถามว่าแพงไหมเอาจริงๆอ่ะก็ใช้คำว่าแพงได้แต่ถ้า
อือฮึ
แพง
เกิดคุณไม่จ่ายในราคานี้เนี่ยต่อให้คาเซมิโร่อยากจะย้ายขนาดไหนผมว่ามาดริดไม่มีทางปล่อยเด็ดขาด
มันไม่ใช่สถานการณ์ที่เราจะไปต่อรองกับเขาได้
ถูก
ถูกไหมครับมาดริดเขาก็แบบห่วงนักเตะเหมือนกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นทางเดียวที่คุณจะล่อใจให้มาดริดเสียกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในทีมออกไปอ่ะ
มันต้องราคานี้
มันก็ต้องเป็นราคานี้แหละ ผมก็เลยมองว่าไม่ได้รู้สึกว่าโอเวอร์นะ
ใช่ ถูกต้อง
คือมันรู้สึกแพงแต่ไม่ได้รู้สึกว่าโอเวอร์กว่าเหตุผลที่ควรจะเป็น เพราะแมนยูต้องการตำแหน่งนี้จริงๆ
อ่า
ครับ
ใช่ส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยก็จะพูดอีกมุมหนึ่งว่าคือโอเคในมุมมองของคาเซมิโร่เขาให้สัมภาษณ์ไว้เองว่าเขามาเนี่ยเพื่อความท้าทายเขาไม่ได้มาที่ด้วยเรื่องของเงินแต่เอาจริงๆถ้าเกิดแมนยูยื่นไปแล้ว
อืม ครับ
ไม่ได้แตกต่างจากที่มาดริดเขาจ่ายอยู่ในปัจจุบันผมว่ามันก็ไม่ได้น่าดึงดูด
เข้าใจนะครับทำงานเพื่อเงินเป็นเรื่องปกติของคนเรานะครับแต่ว่าไอ้เรื่องของข้อสรุปเกี่ยวกับการที่ยังเอาเดยองอยู่ไหมเนี่ยผมว่าสรุปได้แล้วว่าแมนยูน่าจะล้มเลิกแล้วนะครับกับดีลการคว้าตัวเดยองเพราะว่าคือนอกจากที่ปีเตอร์โบสเล่าว่าออนสตีนก็บอก
อืม ใช่ครับ อืม อืม
ไซมอนสโตนก็บอกที่เป็น tier หนึ่งทั้งคู่นะครับล่าสุดเลยประมาณชั่วโมงที่แล้วลอรี่บิเวลก็บอกที่เป็น
อืม
tier หนึ่งของ Athletic UK บอกว่าล้มเลิกแล้วนะครับเพราะว่าในกรณีของค่าตัวใกล้กันค่าเหนื่อยก็ใกล้กันแล้วก็เรื่องของตำแหน่งมันตรงกันเป๊ะก็เลยทำให้จำเป็นจะต้องล้มเลิกดีลสักหนึ่งคนไป
อือฮึ
นะครับอ่ะก็ อันนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเปรียบเทียบทั้งสองคนอ่ะตอนแรกที่มีเป้าหมายเป็นเดยองมาหลายเดือนนะครับเปลี่ยนมาเป็นคาเซมิโร่แล้วเนี่ย จะมีความแตกต่างกันขนาดไหนเราหยิบยกเป็นกราฟจาก Sky Sport มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าทั้งคู่เนี่ยโอเคตำแหน่งเบอร์ 6 เหมือนกันแต่เป็นมิดฟิลด์ที่มีสไตล์มีบทบาทที่แตกต่างกันนะครับ ก็คาเซมิโร่เนี่ยเป็นกลางรับสาย destroy
อืม
ทำลายเกมส่วนเดยองจะเป็น box to box ที่มีความเป็นเชิงรุกค่อนข้างสูงนะครับ เทนฮากบอกเลยว่าคาเซมิโร่เนี่ยเปรียบเสมือนปูนซีเมนต์ที่คอยยึดหินเอาไว้
อือหือ
อืม
ก็คือเป็นคนที่จะมาเชื่อมเกมตรงกลางนะครับสิ่งที่เราเห็นในซัมเมอร์นี้ คือเราต้องการเขาเข้ามาแก้ไขปัญหานั่นหมายความว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อยากได้กลางรับ
ครับ
ไม่ใช่แค่อยากได้เดยองที่แบบเป็นกองกลางตัวออกบอลเชิงรุกมากกว่าแต่ว่าก็ต้องการอีกมุมนึงอยากได้ตัวตัดเกมเหมือนกัน ดังนั้นอาจจะไม่ใช่การซื้อแทนกันนะฮะแต่ยังไงก็มีประโยชน์กับทีมทั้งคู่ สถิติอันแรกของ Sky Sport ยกมาให้เห็นตามภาพนะครับ ว่าเป็นสไตล์ Destroyer จริงๆ คอยตัดเกมกลางสนามด้วยสถิติชนะดวลกลางสนามอันดับ 6 ของลาลิก้าสเปนนะครับ Possession won in middle third
อืม
อืม
116 ครั้งนะครับก็เป็นอันดับ 6 ของลาลิก้าเรื่องของการ tackle เนี่ยก็เป็นจุดเด่นของแกนะครับอันดับ 9 ของลาลิก้าสเปนที่ 79 ครั้งนะครับแล้วก็เรื่องของการจ่ายบอลเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่เลย 1,688 ครั้งก็เป็นอันดับ 12 นะครับการมีส่วนร่วมกับกลางสนาม
อืม
touches การสัมผัสบอลก็ 2,000 กว่าครั้ง อันดับ 11 ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะมีความ all around ในตัวเองสูง แต่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตัดเกมซะเป็นส่วนใหญ่ อันต่อมานะครับเป็นกราฟิก heat map เทียบให้เห็นว่าตำแหน่งการยืนใน UCL ของทั้งสองคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างคาซิมิโร่เป็นเบอร์ 6 นะครับเนี่ยเห็นไหมทางฝั่งซ้ายจะเห็นว่าแกเยื้องไปอยู่หน้าประตูตัวเองค่อนข้างเยอะ
เข้มๆนะ
อืม
แดงๆนะครับส่วนฝั่งของเดยองทางขวาเนี่ยจะเยื้องๆขึ้นไปเป็นเบอร์ 8 ขึ้นไปอยู่ในส่วนของฝั่งตรงข้ามซะเยอะนะครับก็มีความเป็นเกมบุกสูงกว่าเนี่ยชัดเจนว่าแต่ละคนมีสไตล์มีบทบาทเป็นยังไงคาซิมิโร่
อืม
อืม
เล่นเกมรับเด่นกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับและก็สถิติอันที่3ครับเป็นการเทียบค่าพลังเกมรุกเกมรับของมิดฟิลด์ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยคนละสายเลยถ้าเกิดพูดถึงเกมรับการผ่านบอลคุมตรงกลางคาเซมิโร่กินทุกด้านติดขอบหมดนะครับเนี่ย
อืม
3อันบนด้านซ้ายก็จะเป็น duel won นะครับเรื่องของการดวล1ต่อ1ก็ชนะติดขอบ ball recovery นะครับเรื่องของการเอาบอลกลับมาครอบครองก็ติดขอบเหมือนกัน แล้วก็เขาเรียกว่า passes complete หรือว่าการจ่ายบอลสำเร็จก็ถือว่าเยอะ
อืม
คือคาซิมิโร่เนี่ยสีน้ำเงินนะ
อือฮึ
เดยองสีแดง
ใช่
ให้ดูแบบนี้
นี่ครับ แล้วก็ข้างล่างสุดการจ่ายบอลขึ้นหน้าก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ของคาเซมิโร่นะ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน ส่วนเดยองเขาจะไปเด่นในเรื่องของการเล่นบอลเหมือนครองบอลไว้กับตัว แล้วก็พาบอลขึ้นหน้า จะไม่ได้เด่นเกมรับขนาดนั้น
ครับ
อืม
นะครับผมประมาณนี้
คือเป็นตัวที่คอยทำลายเกมรุกของคู่แข่ง
ใช่
นะคือเราได้เห็นช็อตถ้าให้เปรียบเทียบกันเนี่ยคาเซมิโร่กับเดยองจุดที่ว้าวของเดยองคือการกระชากบอลขึ้นไป
อืม
จากกลางสนามอันนี้หลายๆคนน่าจะเคยได้เห็นแต่ว่าจุดว้าวของคาเซมิโร่คืออะไรคือการเข้าสกัด
อือฮึ
ครับ
การเข้าประทะคือหลายคนเนี่ยแฟนๆในสเปนเขาก็จะแซวว่าโอ้เป็นลูกรักลาลิก้าเวลาเข้าสกัดแล้วไม่ค่อยโดนใบเหลืองใบแดงแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าเราดูรายละเอียดเนี่ยมันมีช็อตที่เขาสกัดคือมันโดนบอลตลอด
โดน ครับ
มันแสดงให้เห็นถึงอะไรความแม่นยำ
ใช่
ในการเข้าที่จะตัดเกม
สไตล์ของทั้งคู่ผมให้คนละ2พยางค์คาซิมิโร่คือตัดเกม
อืม อืม
เดยองคือแกะเพรส
อ่าฮะ
ใช่ครับผมคือทั้งสองคนนี้ผมว่า มันไม่ใช่เสริมแล้วไปมองถึงเรื่องของการทำประตู
อืม
เรื่องของการยิงประตูเพราะมันไม่ใช่จุดเด่นของทั้งคู่เลยนะ
อือฮึ
เดยองอาจจะมีตัวเลขมากกว่าคาเซมิโร่อยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ใช่ระดับมิดฟิลด์ที่คอยยิงประตูอ่ะคาเซมิโร่เห็นบ้างนะแต่ว่าปีนึงเนี่ยเขาก็จะยิงได้ประมาณ3ลูก4ลูกมีมากสุด7ลูก
ไม่ใช่หน้าที่เขา
ใช่มันไม่ใช่บทบาทครับเพราะฉะนั้นเรามองข้ามเรื่องนั้นไปเลย
อือฮึ
อย่าไปโฟกัสนะมาดูเรื่องของการตัดเกมการครองบอลการจ่ายบอลการสกัดกั้นบอลแบบนี้ดีกว่า
ครับผม
นะครับทีนี้ลงรายละเอียดอย่างที่บอกครับเรามาดูเรื่องของการผ่านบอลนะ ก็คาเซมิโร่กับเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นคนที่คอยรับต่อบอลจากเซนเตอร์ นะไปยังกองกลางหรือจ่ายไปให้กับเพื่อนในพื้นที่โซนต่างๆจ่ายออกข้างให้แบ็คนะจ่าย
ครับ
ฉีกออกไปให้กับเซนเตอร์มิดฟิลด์ตัวซ้ายตัวขวาเพื่อเอาไปสร้างเกมกันต่อนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าคู่
ครับ
partner ของเขาเนี่ยโอ้โหมันโหดมากๆนะอย่างโค้ชอย่างโมดริช
อืมอืม
มอดริช
เนี่ยคือคุณแค่รับบอลมาแล้วคุณจ่ายให้เขาเขาสามารถเอาบอลไปต่อได้
อือฮึ
ครับ
นะครับส่วนของเดยองเนี่ยมันจะแตกต่างอันนี้คือ pass zone นะครับคือจุดในการรับจ่ายบอลของทั้งสองคนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นของคาเซมิโร่จะเห็นว่าจุดที่เข้มเนี่ยคือตรงกลางเลย
จุดที่เขารับบอลตลอด
คือ CDM เนี่ยแหละนะครับในบทบาทแต่ของเดยองมันจะมี ซ้ายขวากลางหน้าหลังใกล้เคียงกัน
อืม
นะตัวเลขใกล้เคียงกันนั่นหมายความว่าเขาก็จะไปแบบรอบ
มีไปด้านบนสุดเลยนะเห็นไหมแดงๆนิด
ๆ มีขึ้นบน นะสอดขึ้นไปหรือลงมายืนเป็นเหมือนเซนเตอร์ข้างล่างสุดเลย
ๆครับ
ยืนรับบอลจากโกรับบอลจากหน้าประตูอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เดยองเนี่ยนะมีค่ารับบอลมากกว่าแต่ของคาเซมิโร่เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางสนาม
อารมณ์ประมาณว่าคาเซมิโร่ยืนเป็นเบอร์6แท้ๆเลยส่วนเดยองเนี่ยเล่นเบอร์6ได้ไหมก็เล่นได้แต่แท็กติกกับบาร์เซโลนาปีที่แล้วเล่นเป็นเบอร์8ตัวซ้าย
ครับ ถูกต้อง
เขาถึงมีการผ่านบอลเยื้องทางซ้ายเยอะ
นี่ครับเป็นอีกภาพหนึ่งนะก็คือ passing network จะเห็นว่าของคาเซมิโร่เนี่ยนะยืนตรงกลางสนามเลย
ใช่
ยืนกลางจริงๆคือรอรับบอลจากเพื่อนเพื่อนจ่ายบอลให้จ่ายบอลออกต่อซ้ายขวาแต่ของเดยองเนี่ยมันจะเยื้อง
ครับ
ไปทางฝั่งไม่ว่าจากซ้ายหรือจากขวาเนี่ยก็คือฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็เพราะฉะนั้นบทบาทจะเห็นความต่างแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยผมว่า
อืม
มันสามารถปรับเปลี่ยนกันได้
คือผมต้องแจ้งก่อนว่าเดี๋ยวหลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าแบบอ้าวพอไม่ได้เดยองแล้วมาบอกว่าไม่ตรงตำแหน่งใช้ไม่ถูกจริงๆก็คือ ถ้าเกิดเทนฮากได้มาจริงอ่ะก็ต้องปรับจากเบอร์8กับบาร์ซ่ามาเล่นเบอร์6 เหมือนเดิมตอนที่อยู่อาแจ็กมันจะเป็นมุมนั้นแต่ว่าพอไม่ได้เราก็ต้องมามองที่มุมของคาเซมิโร่ที่โอเคมันก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่เขาอาจจะทำให้แมนยูได้อาจจะไม่ใช่ตัวแก่
ถูกต้อง ถูกต้อง
press แบบที่เดยองทำหรอกแบบที่เทนฮากต้องการอ่ะผมว่ามันคือส่วนของเดยองมากกว่าลงมาช่วยล้วงบอลคอยตั้งเกมจาก แดนหลังแต่ ไหนๆก็ได้คาเซมิโร่มาแล้วอะเนาะมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนบทบาทไปเล่นเป็นกองกลางตัวตัด
อืม
แล้วก็ให้ box to box อีก 2 คน ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่หรือว่าเอเมเซนคอยขับเคลื่อนเกมแทนมากกว่า
เห็นด้วย
ก็จะเป็นในมุมนั้น
อืม
แต่ไม่ใช่แบบเราจะมา discredit เดยองไม่ใช่แบบนั้น
อืมใช่
นะครับ
นะครับทีนี้ครับบทวิเคราะห์อันต่อมาเราไปดูมุมของสื่อสเปนกันบ้างดูของอังกฤษไปเยอะแล้ว
ครับ
มาก้าเขาวิเคราะห์บอกว่าบทบาทของคาเซมิโร่เนี่ยตอบโจทย์สิ่งที่แมนยูขาดในเวลานี้นะครับการใช้แม็กโทมิเนกับเฟร็ดเล่นเป็นคู่กลางเนี่ยหรือคนใดคนหนึ่งต้องเป็นกลางรับเนี่ยเป็นปัญหาของแมนยูที่มีมานานแล้วมักจะเสียประตูบ่อยๆกองกลางตัดเกมไม่ได้ช่วยเหลือกองหลังไม่ได้แต่กับคาเซมิโร่เป็นตัวที่ตัดเกมไม่ใช่แค่ tackle แม่นยำแต่ยังมีทักษะการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมด้วยพิสูจน์แล้วจากการคว้าแชมป์กับเรอัลมาดริดมากมาย
อืม
อีกหนึ่ง option ที่จะช่วยให้แมนยูมีอาวุธมากขึ้นคือลูก set piece ครับเพราะว่าเขามีสถิติชนะลูกกลางอากาศ 62 จาก 99 ครั้งดังนั้นลูก
อืม
set play เกมรุกเกมรับเนี่ยช่วยทีมได้โดยเฉพาะเกมรับบอลโด่งๆมาเนี่ยช่วยกระโดดโหม่งเก็บลูกกลางอากาศได้ด้วย
เก็บได้หมด
โอ้ ครับผมนะอ่ะซึ่งนอกจากเรื่องของเขาเรียกว่าบทบาทสไตล์การเล่นที่เราพูดกันไปแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตัวแกก็คือความมี character เป็นผู้นำในสนามนะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แน่นอนแมนยูก็ต้องการแหละกับทีมที่ก็มีค่าเฉลี่ยนักเตะค่อนข้างเด็ก อันนี้เป็นสิ่งที่ United Transfer Room ก็เป็นสื่อเจ้าหนึ่งบอกมานะครับ อ้างอิงคำพูดมาจากเพจข่าวของมาดริดอีกอันหนึ่งก็คือ The Madrid Zone บอกว่าคาเซมิโร่เนี่ย เขาเป็นผู้นำที่แม้จะไม่ได้เป็นกัปตันสวมปลอกแขนแต่ก็เป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่เป็น
อืม อืม
senior ในทีมนะครับ คอยตะโกน กระตุ้นเพื่อนๆ สั่งเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะครับ โดยเฉพาะกับเด็กๆ พวกบาลเบเด้วินิซิอุส มิลิเตาโรดิโก้พวกนี้ก็จะเคารพและก็รักคาเซมิโร่มากๆ ก็จะเป็นคนที่คอยบัญชาการเกมอยู่ตรงกลางนะครับ
อืม
เขาเป็นมิดฟิลด์ที่เอาจริงไม่ใช่สไตล์ที่ติ๋มๆ มีความดุมีความเก๋า สมฉายา The Tank
อืม
ของมาดริดนะครับ แต่นอกสนามเนี่ยเป็นคนที่เรียบง่ายมากๆ ไม่ได้มีข่าวหวือหวา ไม่ได้มีอะไรที่มันเวอร์วังมากมาย แล้วก็ไม่เคยทำให้มาดริดต้องปวดหัวด้วย ถึงยืนระยะเป็นตัวหลักให้กับทีมมาได้แบบไม่มีปัญหาขนาดนี้
อืม
ครับก็จะมาช่วยประคองน้องๆในทีมให้มีความเติบโตมากยิ่งขึ้นแหละ เสริมประสบการณ์ไป
ครับ
ครับจริงๆตัวเนี้ยเป็นบทความมาจากมาก้านะ
อืม
เขาขึ้นหัวเลยว่ากัปตันที่ไม่ได้สวมปลอกแขนภายในทีมมาดริดเนี่ยมีใครบ้างหลักๆก็จะมีคาเซมิโร่นะมีติโบกุตัว
อ่า อืม
นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือ มาโกอาเซนซิโอแต่ว่าบทบาทตอนนี้ของอาเซนซิโอลดลงไปแล้ว
โอ้
ถ้าเป็นสำนวนคนไทยเรียกบ่อยๆคือกัปตันเงา
กัปตันเงา
แต่เอาจริงๆเขาเคยใส่นะ <laughs> ก็เคยมีแบบเฉียดๆได้ใส่บ้างนะ
อืม
ครับ
ครับแต่ว่าเรื่องของปลอกแขนมันเป็นเชิงสัญลักษณ์อะ
ใช่ใช่
จริงๆเราต้องดูสิ่งที่เขาทำในสนามมากกว่าแล้วผมว่าถ้าเกิด อย่างโค้ชอย่างโมดริชเนี่ยเราจะเห็นว่าในสนามเขาก็ไม่ใช่แบบคนที่มานั่งตะโกนนั่งอะไรเขาทำหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
สองคนนั้นเขาจะมีภาพลักษณ์ชัดเจนไม่ได้แบบตะโกนสั่งเพื่อนแต่ว่าคาเซมิโร่คือเหมือนกับเป็นกระบอกเสียงให้อีกสองคน
ใช่ เข้าใจ
<laughs> โมดริชต้องการอะไรโค้ชต้องการอะไรเดี๋ยวบอกเพื่อนร่วมทีมให้
เป็นสายไม่ค่อยพูดอยู่แล้วสองคน
ใช่แต่คาเซมิโร่ก็จะเป็นคนที่รับหน้าที่ตรงส่วนนั้นแทนอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาอยู่แล้ว
อืม
อือฮึ
ครับ
นะครับทีนี้ เรามาดูเรื่องของการจัดทัพกันบ้างนะคือเอาจริงๆเราพอจะนึกภาพกันออกอยู่แล้วคาเซมิโร่ตำแหน่งมันชัดเจนอะนะมันไม่เหมือนกับเดยองคือของเดยองอะ
ครับ
ถ้ามาเนี่ยมันก็จะต้องแบบอ่ะ
6 กึ่ง 8
จะเอายังไงจะยืนคู่จะยืนคนเดียวจะยืนเดี่ยวแต่ของคาเซมิโร่มันชัดมากๆแต่ว่าเราไปดู option กันหน่อย
ได้ครับก็เป็นการจัดทัพออกมาจากสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News ให้เราได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นซึ่งผมคิดว่า ไม่น่าจะต่างจากที่เราคิดเอาไว้หรอกนะครับก็
อืม
แผงหลังที่ดูจะลงตัวที่สุดนับตั้งแต่เกมแดงเดือดเป็นต้นมาก็วารานคู่มาร์ติเนสนะครับการมาของคาเซมิโร่เนี่ยอาจทำให้มาร์ติเนสได้เล่นข้างหลังสบายใจขึ้นเพราะมีตัวมาคอยกรองเป็นกำแพงให้ชั้นหน้านะครับ
อืม
ส่วนในแผนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็น 4-3-3 ถาวรและคาเซมิโร่ก็เป็นตัว CDM ห้อยต่ำไปเลย ทำให้เอริกเซนกับบรูโน่ แฟร์นันด์สมีมิติในการเล่นเกมบุกมาก อาจจะคล้ายเทียบกันเหมือนโครสกับโมดริชนะอย่างนั้นเลยคือเก่งไม่เท่าหรอกเก่งไงเก่งไม่เท่านะครับแต่ว่าบทบาทของเขาเนี่ย
ครับ คล้าย
เอริกเซนกับแฟร์นันด์สเขาบุกเต็มที่อยู่แล้ว
ๆอืม
นะครับก็จะเป็นแผนนี้นะฮะอีกแบบนึง ถ้าเกิดจะไม่ 4-3-3 4-2-3-1 ก็ทำได้
อืม
ก็แค่ขยับนิดเดียวระหว่างเกมนะบรูโน่อาจจะขยับขึ้นไปเป็นเบอร์ 10 แทนเอริกเซนก็ drop ลงมาเป็นเบอร์ 8 คู่กับคาเซมิโร่เบอร์ 6 อ่ะอันนี้ผมว่าไม่ต่างกัน
อืม
ใกล้เคียงมากนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่ง 4-3-3 อันนี้จะมาเน้นที่เพื่อนรักของเขาในทีมชาติบราซิลเฟร็ด
นะ
อันนี้คือหลายๆคนก็คิดแหละคาเซมิโร่มาสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะมาเปิด ulti ให้กับเพื่อนอีกหลายคน
ครับ
ทำให้แมนยูเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องคาเซมิโร่กับเดยองมาพร้อมกันเพราะเขาเชื่อว่าการมาของคาเซมิโร่ที่จะช่วยเกมรับแบบเต็มที่แล้วจะทำให้เปิดศักยภาพของนักเตะ box to box ของแมนยูได้หลายคนคือจริงๆไม่ใช่แค่เฟร็ดหรอก ฟันเดอร์เบกก็อาจจะเล่นได้มีบทบาทมากยิ่งขึ้นในการลงมาช่วยเกมหรือว่าแม้กระทั่งบรูโน่
อืม
แฟร์นันด์สนะครับที่ไม่ต้องพะวงเรื่องของการบีบ press เกมรับอะไรมากมายก็จัดเต็มๆไปเลย
อืม
สถิติการเล่นร่วมกันในทีมชาติบราซิล
ครับ
ระหว่างคาเซมิโร่กับเฟร็ด 12 นัด
นี่
ชนะ 10 เสมอ
เอาดิ
1 แพ้ 1 สถิติ
อืม
90% นะ win rate
มีบอล อัดหน้าไปหนึ่งลูกนะฮะเป็นไฮไลท์
คือถามว่า มันมีสิทธิ์ที่จะเรียกฟอร์มของเฟร็ดได้ไหม ผมใช้คำว่าไม่แน่ เพราะอะไรเพราะมันคือความคุ้นชินกันในทีมชาติ
อืม
ครับ
เฟร็ดต้องรู้ว่าเวลายืนคู่กับคาเซมิโร่เขาต้องเล่นยังไง
อือฮึ
เขาก็เล่นเหมือนกับทีมชาติแล้วหลายๆคนก็จะพูดเหมือนกันว่าเฟร็ดในทีมชาติเล่นดีนะ
ครับ
เขาไม่ใช่นักเตะที่ไร้ประโยชน์หรือไม่ใช่นักเตะต๊อกต่อยเขาเล่นได้ก็ไม่แน่นะครับแต่จริงๆถามใจผมชอบแผนแรกมากกว่า
อ่าฮะ
1กับ2มันไม่หนีกันเหมือนที่ผู้การ
เหมือน
ใช่
บอกมันสลับกันได้ระหว่างเกม
กันเด๊ะ
เพราะอะไร เพราะว่าผมเชื่อในคลาสของคาเซมิโร่ว่าเขายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมคนเดียวได้
อืม
ในความรู้สึกของผม
เป็นตัว single pivot ตัวนั้น
ใช่ผมว่าเล่นได้นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับเซนเตอร์ด้วยนะ
เออ
คือจะบอกว่า CDM เก่งอย่างเดียวไม่ได้ เซนเตอร์คุณต้องคอยเป็น backup ได้ ต้องคอย
ใช่
support ได้ แต่ผมรู้สึกว่าเขาผมเชื่อว่าเขาเล่นคนเดียวได้
การจะดูว่าแบบไหนเหมาะต้องดูสไตล์การเล่นของโค้ชด้วย
อืม
ซึ่งเอริกเทนฮาก ดูจากการที่คุมแมนยูชอบการบิวอัพจากฝั่งตัวเอง
อืม
อืม
ค่อยๆเซตบอลขึ้นไปที่ผ่านมาเขาถึงอยากได้เฟรงกี้เดยองไงซึ่งพอเป็นคาเซมิโร่มาเนี่ยโอเคในการแกะ press อาจจะไม่ใช่ทักษะถนัดสุดเหมือนเดยองแต่จุดที่เติมแมนยูได้คือการตัดเกมการเบรกเกมรุกของคู่ต่อสู้ที่เป็นปัญหามาหลายปีตรงกลางสนามซึ่งถ้าในเมื่อกลางรับคุณไม่ได้ใส่ตัวเทคนิคจ๋ามา
อืม
ผมว่าก็ไปเอา2ตัวข้างบนได้
อืม
ผมว่าถ้าเกิดคุณมีคาเซมิโร่ยืนเป็นเบอร์6จ๋าๆอยู่แล้วรอตัดแล้วอะข้างบนก็รุกเต็มสูบไปเลย
ใช่
อืม
เอริกเซนบรูโน่บางทีถ้าเกิดคาเซมิโร่โดนลุมบีบ2คนนี้ก็ลงมาช่วยรับบอลหน่อยผมว่าได้ผมถึงค่อนข้างเชียร์แบบที่1กับแบบที่2ที่ในเมื่อคุณมีระดับคาเซมิโร่อะ
อืม
ครับ
บู๊ไปเต็มที่ไปเลย
เอาเลย ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเอริกเซนบรูโน่ผมว่าใส่แบบนั้นไปเลยผมว่าได้แล้วก็กองหลังเนี่ยลีซันโดมาติเนสอาจจะตัวไม่สูง
อ่า
แต่ basic การใช้เท้าค่อนข้างดีนี่คือเหตุผลที่เอริกเทนฮากไปซื้อมาจากอาแจ็กซ์บางที
อืม
ครับ
เรื่องการบิวอัพจากข้างหลังก็อาจจะใช้มาติเนสกับวารานคอยช่วยเพิ่มเติมไปหน่อยก็ได้
อืม
ผมเลยค่อนข้างเชียร์2แบบแรกแล้วผมก็รู้สึกว่า แมนยูแก้ปัญหาถูกนะ
อืม
แม้ใจตอนแรกเทนฮากจะอยากได้เดยองแต่ นักเตะระดับคาเซมิโร่มันไม่ได้หาง่ายๆครับ
ไม่ได้หาง่ายๆคือครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะคุณพูดแบบเนี้ย นะคุณจิ้มในตลาดเลยว่าเอาราคาเดียวกันก็ได้เนี่ย70 ล้านปอนด์ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณหาระดับคาเซมิโร่ได้อ่ะ
แล้ว ไม่ต้องไปน้งไม่ต้องไป nerf อะไรครับคาเซมิโร่คือจะเล่นดีกับแมนยูไหมเราไม่รู้หรอกแต่ดีกรีของเขาว่ามันของแท้
อ่า ใช่
คือโอเคเราพูดถึงกองกลางหลายๆคนที่เก่งแต่มีใครยืนตัวจริงแล้วได้แชมป์ UCL ได้ขนาดนี้เท่าคาเซมิโร่ไหมอะ
อืม
ยืนเล่นกับโทนี่โครสเล่นกับลูก้าโมดริชได้ขนาดนี้ไหมอะ
อืม
สำหรับผม มองว่าอันนี้คือ world class แบบไม่มีเหตุผลอะไรให้ต้องแบบตะขิดตะขวงใจเลย
ใช่ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะที่หลายคนอาจจะ แฟนพรีเมียร์ลีกอาจจะพูดเวลามีการซื้อนักเตะนะจากแบบลีกลาลิก้าโอ้เล่นไม่ได้หรอกพรีเมียร์ลีกเกมมันหนักเกมมันแรงเดี๋ยวรอดูคาเซมิโร่สิ
อ่า อ๋อ
คาเซมิโร่กูชอบบอลหนักเนี่ยชอบ
ชอบเลยมาเลยนะครับผมเชื่อว่าเขาเล่นได้นะแต่ขึ้นอยู่กับว่าจะปรับยังไงให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมคนไม่ใช่สิ คือผมรู้สึกว่านักเตะที่เป็นแบบ world class แบบนี้บางทีเพื่อนร่วมทีมอาจจะต้องปรับเข้าหาเขา
ต้องปรับหาเขา
ใช่
อืม
แล้วผู้กันมองไง
ครับ ก็มองคล้ายๆพี่ๆแหละว่า ไม่ใช่แค่พี่ๆหรอกแฟนบอลทุกคนอ่ะคงจะฟินๆกับแดนกลางที่มีคาเซมิโร่ตัด
คือถ้าไม่ติดเรื่องค่าตัว
มีบรูโน่มีเอริกเซน
ถ้าไม่ติดเรื่องค่าตัว ดีลเนี้ย perfect
ใช่แต่ผมว่าแฟนบอลที่ไทยไม่สนใจหรอกครับมันก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เงินเราอ่ะ
มันคือสิ่งที่เราต้องการคือคำถามที่มันต้องการคำตอบที่เรารอมานานว่าถ้าแมนยูมีเบอร์6เก่งๆสักคนหนึ่งที่เป็น destroyer เนี่ยที่เราเคยมีข่าวกับ NDD กองเต้
อืม
นู่นนี่นั่นมากมายเนี่ยถ้าเกิดได้ของจริงระดับอย่างนี้มาแล้วเนี่ยมันแก้ปัญหาได้เปล่าอันนี้คือสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นซึ่งในมุมของ
อืม
คาเซมิโร่มาเอริเซนกับบรูโน่แฟร์นันด์สได้ใช้ประสิทธิภาพตัวเองอย่างเต็มที่แน่ๆ แล้วก็อีกอย่างคืออย่างที่ผมบอกอะผมห่วงคนที่มีอยู่ในทีมเฟล็ด แม็กโทพวกนี้ จากที่เราคอยคาดหวังว่าเขาจะต้องลงมาล้วงบอลให้เล่นเกมรับแบบเต็มสูบกับการที่เขาเป็น box to box แท้ๆทั้งคู่เนี่ยเขาจะได้ไปเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัด
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันจะเป็นการเสริมกันให้ เป็นการเพิ่มมูลค่าของนักเตะในทีมอะเนาะคือจากที่โดนก่นด่าทุกวันว่าแบบไม่ได้เรื่องไม่เหมาะอันนี้อาจจะเป็นคำตอบมาเป็นกุญแจที่ไขให้นักเตะเหล่านี้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นในสายตาแฟนบอลแล้วก็จะเอาใจช่วยกันต่อไปก็ได้
อืม
แล้วผมว่าแฟนแมนยูจะมีความรู้สึกแบบ feel ใหม่ๆ
อืม
feel แบบที่แฟนซิตี้เขาคุ้นกับการมีกลางรับอย่างแฟร์นันดินโญ่
อืม
ครับ
feel แบบที่เชลซีแฟนเชลซีคุ้นกับการมีเอ็นโกโลกองเต้
อืม
feel แบบที่ทางลิเวอร์พูลเขามีนักเตะแบบฟาบินโญ่
อืมใช่
อาร์เซนอลมีปาเตสเปอร์คอนเต้ก็ไปซื้อกลางรับมาผมว่ามันจะเป็น feel ในแบบที่ แมนยูไม่คุ้นมานาน
ระดับเดียวกัน
แล้วอันนี้คือไม่ใช่แค่ระดับเดียวกันด้วยนะมันเป็นระดับ top เลยนะ
เบอร์ดีกว่าด้วย
ผมว่ามองอย่างนี้ดีกว่าว่าคุณเทียบจากดีลของราบิโอมาเป็นคาเซมิโร่อะ
เออเห็นใช่
คุณรู้สึกยังไงมันแค่นั้นเอง
ใช่คือผมมาเคยพูดไปรอบหนึ่งแล้วว่า แฟนแมนยูอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสหรือไม่ต้องไปวิเคราะห์ความคุ้มไม่คุ้มให้มันมากนัก การที่นักเตะระดับอันนี้ขออภัยนะบางทีอาจจะพูดตรงไป
อืม
ระดับคาเซมิโร่มายอมมาแมนยูอยากมาแมนยูในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย ผมว่านั่นก็คือที่สุดแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็รอลุ้นกันก็หวังว่าจะดีตามที่เราได้วิเคราะห์กันเอาไว้
30ก็จริงแต่วิทยาศาสตร์การกีฬาสมัยนี้มันยืดอายุนักเตะได้เยอะ
ดีลนี้อารมณ์เหมือนกับที่บาซ่าเซ็นกับเลวานดอฟสกี้
อ่าฮะ
การที่นักเตะระดับเลวานยอมมาอยู่กับบาซ่า ในสภาพที่มันวิกฤตขนาดนี้ นั่นก็คือมันก็ไม่ต้องมีไปวิจารณ์อะไรแล้วอ่ะ
ครับ
ผมให้พีคๆเลย3 ปี เล่นแบบระดับท็อปนะ
โอ้สบาย
อืม
นะครับอ่ะโอเคนี่คือเรื่องราวของคาเซมิโร่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เราเอามาฝากกันก็
ครับ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมผู้สนับสนุนของเรานะครับเริ่มที่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันครับ KBank จากธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจอย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับแล้วก็นี่ครับเครื่องสำรองไฟนะของ Cercon นี่นะเครื่องสำรองไฟแบรนด์ Unitech ครับรุ่น HyperMax Gaming UPS ตัวเทพสำหรับคอเกมครับเพื่อความมันแบบไม่สะดุด ระบบสำรองไฟคุณภาพครับ เทคโนโลยีรูปคลื่นบริสุทธิ์ pure sine wave เพื่อป้องกันอย่างสมบูรณ์แบบป้องกันไฟดับไฟตกไฟเกินไฟกระชากเต็มประสิทธิภาพนะครับ
ฮะ
เครื่องสำรองไฟ Unitech จัดจำหน่ายโดย Ingram Micro ซื้อได้ที่ Banana ทั่วประเทศหรือว่าออนไลน์ครับ JIB Lazada Shopee Shop at 24 Unitech The Power Backup to the Future ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็นวันนี้นะครับ ก็กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เรา 3 คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อน เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ Unitech พลังงานสำรองสู่อนาคตแบรนด์คุณภาพจากเซอร์คอนทางเลือกอย่างชาญฉลาด